Three, two, one.
หนังสือของท่านลงวันที่เก้าธันวาสองห้าหกเจ็ดก็คือวันที่เก้าธันวาที่ผ่านมาเราเป็นผู้ไปยื่นนะฮะ ตามหนังสือที่ได้อ้างถึงท่านได้กราบเรียน ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้ดำเนินการนะส่งเรื่องร้องเรียนของภาคีเครือข่ายนะฮะพระเครื่องเหรียญบูชาเหรียญคณาจารย์ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะซึ่งพิจารณาดำดำเนินการกรณีหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายหรือเช่าบูชาเหรียญคณาจารย์และเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสำคัญในอดีตทำให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะฮะและขบวนการการจัดสร้างต่างๆในอดีตจนถึงปัจจุบันที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง และอาจเป็นการเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนี่เข้าคดีแล้วนะพี่ หลอกลวงประชาชน ความอ่าความละเอียดแจ้งแล้วนั้นนะ สำนักงานเลขาอ่าคราวนี้เขาจะบอกแล้วสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้นำความกราบเรียนสภาผู้แทนราษฎร เพื่อทราบแล้วมีดำริให้ส่งเรื่องไปยังมีดำรินะคือสั่งการแล้ว นะฮะ ให้ส่งเรื่องไปยังเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อ อ่าพิจารณาดำเนินการ ตามที่เห็นสมควรต่อไปแล้วนะได้ทำเรื่องต่อไปแล้วทั้งนี้หากผลดำเนินการเป็น เป็นประการใดจะได้แจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปเรียนมาเพื่อทราบนะฮะขอแสดงความนับถือนะฮะ อ่า นางจงเดือนสุทธิรัตน์นะฮะรองเลขาสภาผู้แทนราษฎรปฏิบัติราชการแทนเลขาสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ สำนักงาน ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะและกลุ่มราษฎร ก็ เป็นหนังสือที่ยืนยัน ว่าได้รับเรื่องและได้ดำเนินการ
ดำเนินการแล้ว
อ่าดำเนินการโดยการอ่าอย่างที่เราขอไปก็คือ เอ่อโรงประสาทสิทธิการหนึ่งแหละแล้วก็ อ่าผมจำชื่อเขาเรียกอะไรนะ
อืมอุตสาหกรรมอะไร
กลุ่มอุตสาหกรรมของประเทศไทยเครื่องจักรแห่งประเทศไทยอ่ะอ่า
เครื่องจักร
อ่า เอ่อโรงประสาทสิทธิการเนี่ยก็จะออกมาชี้แจงว่าเขาเนี่ยเคยรับทำเหรียญคณาจารย์ไหมก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ยอ่ะ ถ้าใครบอกว่า นะที่นครผมบอกว่าปั๊มที่โรงประสาทอ่ะถ้าโรงประสาทออกมาบอกไม่ใช่อ่ะอ่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะอ่า เอาให้ดีนะยิ่งเปิดเป็นบริษัทด้วยไม่ใช่เหรอ เต็มเต็มนะฮะเต็มเต็มนะฮะอ่าเอาผลประโยชน์เต็มที่เลย จดเป็นบริษัทก็จะมีใครอยู่ในบริษัทนั้นบ้างนะก็ไปกันตามตามชื่อนั้นเลยนะฮะอืม
มีผลย้อนหลังหมดอะสิ่งที่ทำไว้อะ
มัน อย่าว่าแต่ย้อนหลังเลยพี่นันเดินหน้าก็โดน <laughs> กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอ่ะเอออ่ะ
เดินก็ได้
ถ้าคุณบอกว่าปั๊มที่ลงกระสอบสีการอ่ะรอฟัง นะ เข้าข่ายหลอกลวงประชาชน แล้ว ถามว่าแล้วที่ปั๊มที่นสจกล่ะ อมราพรตึกดินนะห้างเซ้งเฮงอะไรพวกเนี้ยนะ อันนี้ ก็ ทางอะไรนะกรมอุตสาหกรรมเครื่องจักรแห่งประเทศไทยนะผมอาจจะพูดไม่ถูกนะแต่ประมาณนี้กลุ่มเนี้ยกลุ่มกลุ่มเกี่ยวกับเครื่องจักรแห่งประเทศไทยเนี่ยจะทำหนังสือชี้แจงมาว่าสรุปแล้วเครื่องจักรที่นำเข้ามาแล้วปั๊มเหรียญบริษัทไหนที่ห้างร้านไหนที่จดทะเบียนบ้างอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็จะออกมาชี้แจงแล้วมันมีจริงหรือเปล่าจดกันเมื่อไหร่ปั๊มกันเมื่อไหร่อ่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าก็ก็จะออกทำหนังสือมาชี้แจงให้ทางอ่ารัฐสภาได้ทราบ อ้าวคราวนี้ใครที่บอกว่าปั๊มกระบอกนะฮะปั๊มกระบอกนะถาจารุปกรณ์อมราพรตึกดินนะอ่ะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
เรียบร้อย
เข้าใจยัง นี่แหละครับ
เราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาไม่ต้องไปเถียง
ไม่ เออไม่ได้ทะเลาะหรอกเถียงด้วยหลักฐาน
ใช่
นะปล่อยให้ความจริงทำงานปล่อยให้เวรกรรมได้ได้ได้ทำงานนะฮะ กรรม เวรกรรมคือกรรมคืออ่าสิ่งที่กระทำไว้นะฮะ อ่าเวรก็คือวนกลับมา เป็นเวร
เวียนคืนเวียนคืน
เป็นเวรทวงคืนถึงเวรกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นก็การกระทำที่ตัวเองเคยทำไว้กำลังกลับมานะฮะอ่า
เวียนคืน ถึงเวลาเจ้าสัวเปิดเซฟ
อ่าทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนะก็ว่ากันไปเนี่ย
เริ่มนี้แล้ว
เรื่องให้เรานะฮะอ้างถึงหนังสือของท่านลงวันที่เก้าธันวาสองห้าหกเจ็ดก็คือวันที่เก้าธันวาที่ผ่านมาเราเป็นผู้ไปยื่นนะฮะ ตามหนังสือที่ได้อ้างถึงท่านได้กราบเรียน ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้ดำเนินการนะส่งเรื่องร้องเรียนของภาคีเครือข่ายนะฮะพระเครื่องเหรียญบูชาเหรียญคณาจารย์ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะซึ่งพิจารณาดำดำเนินการกรณีหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายหรือเช่าบูชาเหรียญคณาจารย์และเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสำคัญในอดีตทำให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะฮะและขบวนการการจัดสร้างต่างๆในอดีตจนถึงปัจจุบันที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง และอาจเป็นการเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนี่เข้าคดีแล้วนะพี่ หลอกลวงประชาชน ความอ่าความละเอียดแจ้งแล้วนั้นนะ สำนักงานเลขาอ่าคราวนี้เขาจะบอกแล้วสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้นำความกราบเรียนสภาผู้แทนราษฎร เพื่อทราบแล้วมีดำริให้ส่งเรื่องไปยังมีดำรินะคือสั่งการแล้ว นะฮะ ให้ส่งเรื่องไปยังเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อ อ่าพิจารณาดำเนินการ ตามที่เห็นสมควรต่อไปแล้วนะได้ทำเรื่องต่อไปแล้วทั้งนี้หากผลดำเนินการเป็น เป็นประการใดจะได้แจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปเรียนมาเพื่อทราบนะฮะขอแสดงความนับถือนะฮะ อ่า นางจงเดือนสุทธิรัตน์นะฮะรองเลขาสภาผู้แทนราษฎรปฏิบัติราชการแทนเลขาสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ สำนักงาน ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะและกลุ่มราษฎร ก็ เป็นหนังสือที่ยืนยัน ว่าได้รับเรื่องและได้ดำเนินการ
ดำเนินการแล้ว
อ่าดำเนินการโดยการอ่าอย่างที่เราขอไปก็คือ เอ่อโรงประสาทสิทธิการหนึ่งแหละแล้วก็ อ่าผมจำชื่อเขาเรียกอะไรนะ
อืมอุตสาหกรรมอะไร
กลุ่มอุตสาหกรรมของประเทศไทยเครื่องจักรแห่งประเทศไทยอ่ะอ่า
เครื่องจักร
อ่า เอ่อโรงประสาทสิทธิการเนี่ยก็จะออกมาชี้แจงว่าเขาเนี่ยเคยรับทำเหรียญคณาจารย์ไหมก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ยอ่ะ ถ้าใครบอกว่า นะที่นครปฐมบอกว่าปั๊มที่โรงประสาทอ่ะถ้าโรงประสาทออกมาบอกไม่ใช่อ่ะอ่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะ
ครับผม
อ่า
เต็มเต็ม
เอาให้ดีนะยิ่งเปิดเป็นบริษัทด้วยไม่ใช่เหรอ เต็มเต็มนะฮะเต็มเต็มนะฮะอ่าเอาผลประโยชน์เต็มที่เลย จดเป็นบริษัทก็จะมีใครอยู่ในบริษัทนั้นบ้างนะก็ไปกันตามตามชื่อนั้นเลยนะฮะอืม
มีคนย้อนหลังหมดอ่ะสิ่งที่ทำอะไร
มัน อย่าว่าแต่ย้อนหลังเลยพี่นันเดินหน้าก็โดน
เดินก็ไม่ได้
<laughs> กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอ่ะเอออ่ะ ถ้าคุณบอกว่าปั๊มที่โรงกษาปณ์สิทธิการอ่ะรอฟัง นะ เข้าข่ายหลอกลวงประชาชน แล้ว ถามว่าแล้วที่ปั๊มที่นสจกล่ะ อมราพรตึกดินนะห้างเซ้งเฮงอะไรพวกเนี้ยนะ อันนี้ ก็ ทางอะไรนะกรมอุตสาหกรรมเครื่องจักรแห่งประเทศไทยนะผมอาจจะพูดไม่ถูกนะแต่ประมาณนี้กลุ่มเนี้ยกลุ่มกลุ่มเกี่ยวกับเครื่องจักรแห่งประเทศไทยนะจะทำหนังสือชี้แจงมาว่าสรุปแล้วเครื่องจักร